สวัสดีครับ นางในวรรณคดีนะครับทั้ง3คนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงชั่วนะครับ ได้แก่นางโมรา นางวันทอง แล้วก็นางกากีนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของนางโมราแล้วกันนะครับ นางโมราเป็นนางในวรรณคดีที่อยู่ในเรื่องของจันทโครพนะครับ เรื่องของมันนี่คือว่าจันทโครพเนี่ยที่ไปเรียนวิชากับฤาษีจนกระทั่งเนี่ย จบละเรียนจบละก็จะกลับบ้านนะครับฤาษีก็คือเหมือนจะให้ของนะครับก็คือได้แก่มีศรมีพระขรรค์นะครับแล้วก็มี พระอบนะครับซึ่งในพระอบนั้นจะมี นางโมราอยู่ข้างในครับ ฤาษีได้เสกนางโมรานะครับจากขนโมเรศครับขนโมเรศขนโมเรศก็คือขนของนกยูงนะครับโมเรศแปลว่านกยูงนะครับให้เป็นหญิงสาวอยู่ข้างในแล้วก็เขียนชื่อไว้ตรงไอ้ฝาพระอบอะบอกว่าโมรา บอกว่าอย่าเปิดในระหว่างทางที่เดินทาง จากตรงเนี้ยไปจนถึงเมืองเนี่ยอย่าเปิดนะไปเปิด ในเมืองแล้วกันนะครับจะได้ให้ผู้หญิงคนนี้เป็นมเหสีเป็นอัครมเหสีอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของจันทโครพนะครับก็เปิดก่อนนะครับเปิดก่อน แล้วก็เจอหญิงสาว สวยเชียวนะครับ เจอหญิงสาวด้วยการที่เดินทางนะครับจันทโครพเองนะก็เป็นสุภาพบุรุษมากครับแม้กระทั่งแบบว่าอุ้มนางก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าเอาเลือดให้นางกินแทนน้ำนะครับ จนกระทั่งไปเจอกับโจร500นะครับโจรทั้งหมด500คนนะครับจันทโครพก็ได้ต่อสู้กับโจร500คนนะครับ แล้วใช้ศรยิง โจรทั้งหมด ตายหมดนะครับเหลือเพียงแค่หัวหน้าโจรคนเดียว นะครับ ในขณะที่นางโมราเนี่ยถือพระขรรค์ไว้อยู่นะครับศรก็ถูกยิงไปหมดละนะครับต่อสู้กันครับ จันทโครพเสียทีกับโจรป่า ก็บอกให้นางโมราเนี่ย ยื่นพระขรรค์ให้กับ ตนนะครับจะได้ฆ่าโจรป่าตายแต่ด้วยความที่นางโมรานะครับน่าจะมีใจให้กับโจรป่า ก็เลยยื่นพระขรรค์ให้ก็จริงครับแต่ยื่นพระขรรค์ให้โดยที่ด้ามมันเนี่ย หันไปทางโจรป่าโจรป่าก็ได้ทีครับใช้ มีดนะครับ ฟันจันทโครพตาย นะครับแต่ก่อนที่จันทโครพจะตายก่อนที่จะสิ้นใจนะครับจันทโครพได้เหมือนกับพูด เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงกาลกิณีนะอุสาละอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โจรป่าเนี่ยได้ยิน ได้ยินก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับโจรป่าก็ได้นางโมรา เป็นเมีย แล้วหนีนางโมราไปทำไมถึงหนีครับก็คือรู้ครับว่านางโมราเป็นหญิงที่ไม่ดีแน่ๆครับขนาดที่ ตัวของจันโครบเองเนี่ยเขาดีขนาดนั้นเนี่ยเขาเป็นถึงกษัตริย์ขนาดนั้นเนี่ยจะได้เป็นกษัตริย์ขนาดนั้นเนี่ยยังทิ้งเขาไปอยู่กับตัวของโจรป่าได้เลยและโจรป่าก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนางโมราได้เจอคนที่ดีกว่าโจรป่านางโมราก็อาจจะไปแน่นอน ก็ได้ทิ้งครับทิ้งนางโมราไว้แล้วก็ตัวเองก็หนีไป สุดท้ายแล้วนะครับก็พระอินทร์เนี่ยครับก็เห็นนะครับก็ปลอมตัวเป็นเหยี่ยวลงมาคาบเหมือนกับคาบ เนื้อย่างนะครับมากิน นางโมราเห็นก็เหมือนกับขอแบ่งกินด้วยนะครับตัวของเหยี่ยวเองเนี่ยก็ให้แล้วก็ทำแซงเป็นผู้จากเกี้ยวพาราสีนางโมราก็คือเหมือนแบบ จะยอมครับจะยอมด้วยความที่เห็นว่าให้แลกกับเนื้อที่ได้กินนะตรงเนี้ยนะครับ พระอินทร์ก็เลยสาปให้นางกลายเป็น ชนี นะครับ กลายเป็นชนีโดยที่ มีร่างเหมือนลิงร่างกายคล้ายๆคนมีขนนะครับไม่มีเสื้อผ้าแล้วถ้าหากว่าตอนเย็นมาพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยนะครับท้องฟ้าที่มีสีแดงนะครับให้นางเห็นเป็นสีเลือดของสามีตัวเอง และให้นางร้องเรียกผัว นะครับ คำถามก็คือเราย้อนกลับไปว่า นางโมราที่ถูกสาปเป็นชนีก่อนหน้าที่จะถูกสาปเป็นชนีโดนตราหน้าว่าเป็นหญิงกาลากินีที่ฆ่าผัวตัวเอง เราคิดว่ามันยุติธรรมแล้วหรือไม่ เราลองนึกย้อนดีๆนะครับ นางโมรา เกิดขึ้นจาก ฤาษีนำขนโมเร่ ขนโมเร่ก็คือขนนกยูง เอาใส่ในพระอก แล้วเสกให้เป็นผู้หญิง เขียนติดตรงพระอก ว่า โมรา ฤาษี เสกนางโมราขึ้นมาเป็นผู้หญิง ที่คิดว่าน่าจะอายุไม่เกิน16 ปี ประมาณนี้ครับวัยรุ่น เกิดมาปุ๊บก็เจอผู้ชายคนหนึ่งก็คือจันทโครพ แล้วก็จันทโครพก็ได้นางเป็นภรรยา นางผิด เพราะทุกคนมองเห็นว่านางเป็นหญิงกาลากินี เราลองนึกดูดีนะครับนึกย้อนกลับไปดีๆเลยครับ คนที่ควรโดนด่าที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ ฤาษี คือคุณสร้างคนขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยคุณสร้างให้เขาเป็นผู้หญิงก็จริงอ่ะ คุณสร้างให้เขามีความงามก็จริงอ่ะแต่คุณสร้างให้เขาเป็นมีแค่ร่างกายภายนอกแต่ข้างในที่เรียกว่ากุลสตรีคุณไม่ได้ใส่เข้าไปอ่ะ ฉะนั้น คนที่ถูกด่าหรือควรถูกด่ามากสุดอ่ะก็ไอ้ฤาษีนั่นแหละ แล้วคนที่สองอะนะ ที่ควรจะถูกด่าต่อจากฤาษีอ่ะก็คือ ไอ้จันทโครพ เขาบอกแกว่าไง ห้ามเปิดในระหว่างเดินป่าเนี่ย แกก็เปิด เปิดบอกให้เอาไปเปิดในเมืองเปิดในเมืองหิ้งก็ยังเปิดอยู่ โดน ตัวดีเลยตุจันทโครพเขาบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดแกก็ยังเปิดถ้าเกิดว่าแกไม่เปิดกลางป่าเรื่องทั้งหมดมันจะเกิดไหมตอบ ฉะนั้น เราควรจะมาเข้าใจกันใหม่เข้าใจตัวของนางโมราใหม่ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย นางโมรา ไม่ผิดเพราะ นางโมราไม่รู้เพราะผู้ไม่รู้คือผู้ ไม่ผิด คนที่ต้องมารับกรรมก็คือใคร ผู้หญิงที่เพิ่งเกิดมาได้ ไม่นานอะ เราอะครับ เราเองว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายทุกคนเกิดมาครับ อายุ10 กว่าปี20 ปี30 ปีนะครับ เราไปด่าผู้หญิงที่ชื่อโมราว่าเป็นหญิงที่ชั่วครับ แต่เราอะครับ เรามีคนสั่งสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่สั่งสอนเราว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำ เราทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปด่านางโมรา คนที่ควรถูกด่าคือใครผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีครับ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจผู้หญิงคนที่ชื่อว่า โมรา วันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีคนด่าเราว่าโมราเนี่ย อีโมราเนี่ยครับ ผมว่า เราไม่น่าจะโกรธ เหมือนที่เคยโกรธมาละนะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เพิ่งเกิดมานะครับ เขาจะรู้ได้อย่างไร ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร นะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะเจอกับใครนะครับกากีหรือนางวันทองนะครับ ก็ลองบอกมากันนะครับแล้วผมจะ มาพูดให้ฟังนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ